ที่เคารพรักทั้งหลาย มาตากครั้งนี้ต้องบอกว่า ตากแตกเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่เสร็จสิ้นการเลือกตั้งมา ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องที่พบพระแห่งนี้เพื่อที่จะขอบคุณสำหรับคะแนน 110,000 คะแนน ที่พ่อแม่พี่น้องชาวตากมอบให้กับพวกเราพรรคก้าวไกล มาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง ต้องขอขอบคุณในความไว้วางใจ ความเชื่อมั่นในพวกเราสสคราวนี้ได้มาสองเขตสองคน ยังมีอีกหนึ่งเขตที่ยังตั้งใจทำงานก็คือ 17 ที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องมั่นใจว่าปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน ปัญหาเศรษฐกิจชายแดน ปัญหาแรงงานเกี่ยวกับการเกษตร